โลสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวเจ้าของเล่นของชิ้นใหม่ของเรานั่นก็คือพี่ Rabbit กระต่ายของเรานั่นเองทุกคนนี่ Rabbit White Rabbit นะคะ กระต่ายสีขาวน่ารักมากๆเลยทุกคน นี่มาพร้อมกับเชือกอ้าวกระโดดโยโหโหกระต่ายน้อยมาแล้วจ้า ว้าว นี่ วู้ฮู้ฮู้น่ารักที่สุดไปเลย ว้าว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 โอ้หงายท้องไปแล้ว นี่มาพร้อมกับรถขายไอศครีมมาแล้วจ้า อุดหนุนเราหน่อย นี่ โอ้วิทวิทวิทอืมไปแล้ว โอ้ นี่เราก็จะมีพี่เป็ด ดักส์นี่ นี่อู้เจ้ากระต่ายน้อยคือแบบวิ่งเร็วมากๆเลยทุกคน นี่ โอ้สุดยอดไปเลย โอ้โห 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 ทำไมมันน่ารักแบบนี้นะ สุดยอดไปเลย ว้าว โอ้โห แล้วก็จะมีเจ้าไดโนเสาร์คอยาวด้วยทุกคนนี่ แล้วก็มีพี่ทีเล็กด้วย ว้าว ทีเล็กมาแล้ว นี่ ว้าว ดูนี่ด้วย เจ้ากระต่ายกระโดดไปเลย อ๋อ โอเคทุกคน เราลาทุกคนไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายนะคะ